สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม THE PAYAKORN ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พยากรณ์ดวงชะตาครึ่งเดือนแรกในเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน THE PAYAKORN และท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อไปด้วยค่ะ อย่างคลิปนี้ขอสักพันไลค์นะคะ การดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากให้ผู้ที่มารับฟังปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ รู้ไว้ก่อนจะได้ป้องกันได้ทันนะคะ งั้นมาเริ่มกันเลยค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ หากท่านใดยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเองก็สามารถดูวันเกิดของท่านเทียบกับวันที่อยู่ปกหน้าคลิปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าดวงชะตาชาวราศีเมถุน ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร มาฟังกันเลยค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมคือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นี้นะคะ ชาวราศีเมถุนในเรื่องของการงานโดดเด่น ดวงมีความช่วยเหลือมีคนช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน มีผู้ใหญ่คอยผลักดัน ให้ได้รับการโปรโมท มีการเติบโตในอาชีพการงานที่ดีค่ะแต่อุปสรรคก็ยังมีบททดสอบเข้ามา งานเยอะงานแน่นงานกดดัน แต่ผลงานเป็นที่น่าพอใจ อาจจะเกิดคนอิจฉาศัตรูคู่แข่งในที่ลับ ทำให้คุณโดนนินทาอันนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะ ระวังนิดนึงในเรื่องของเอกสารสัญญาตรวจทานให้ดีก่อนเซ็น ในช่วงต้นเดือนนี้มีโอกาสใหม่โปรเจกต์ใหม่เพื่อนร่วมงานใหม่ๆทำให้คุณได้งานที่ท้าทายสนุกขึ้น แถมมีมุมรายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ช่วงนี้ถ้าจะต้อง present เรื่องงานเสนอผู้ใหญ่จะมีมุมอนุมัติผ่านสมหวังค่ะ ยังไงให้ลุยเรื่องงานให้เต็มที่ได้เลยนะคะ มาต่อกันที่เรื่องเงินค่ะ คุณมีดาวพฤหัสโคจรเจอดาวอาทิตย์ทำให้การเงินของคุณเด่น มีโชคลาภ มีความช่วยเหลือ ถ้าการซื้อขายก็ทำให้มีกำไรเพิ่มขึ้น ลูกค้าใหม่ๆเข้ามามากขึ้น ดาวเงินทองยังโดดเด่นกว่าเดือนก่อนๆ ในเรื่องของการเงินอยากจะให้ระวังลูกหนี้ผิดนัดชำระเลื่อนจ่าย ยังไงเตรียมแผนสำรองแผนเสริมเอาไว้ รวมถึงค่าใช้จ่ายครอบครัวเพิ่มมากขึ้นมากกว่าปกติ ช่วงนี้เงินอาจจะไหลออกเยอะ ช่วงนี้จะซื้ออะไรก็ต้องคำนวณดีๆค่ะ อาจจะมีของเสียของพังต้องซ่อมในช่วงนี้ ถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะต้องใช้เก็บข้อมูล ก็อยากจะให้เซฟงานไว้ก่อนหรือทำสำรองไว้ก็จะดีค่ะ มาถึงเรื่องความรักถือว่าดีเลยนะคะ ความรักในช่วงต้นเดือน ดาวพุธเจอทั้งอาทิตย์และราหู คนโสดมีโอกาสเจอคนใหม่ มีโอกาสเจอแบบทั้งออนไลน์ แล้วก็แอปต่างๆ หรือมีคนแนะนำ แต่ชอบหรือไม่ชอบก็ต้องดูอีกที ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อน สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว ช่วงนี้ส่งเสริมช่วยเหลือกันได้ดีค่ะคู่ครองค่อนข้างโดดเด่น คนที่ทำงานร่วมกัน จะมีดวงแฟนมาเสริมทำให้งานผ่านไปได้ง่ายขึ้น เป็นช่วงที่ดวงแฟนช่วยเราได้ดีค่ะ ด้านสุขภาพและร่างกายยังไงระวังเรื่องร้อนในท้องผูกท้องเสียระบบทางเดินหายใจภูมิแพ้ รวมไปถึงโควิด สำหรับผู้สูงอายุเพิ่มในเรื่องของอุบัติเหตุระวังลื่นล้มค่ะ สำหรับนักเรียนนักศึกษาการเรียนระวังเรื่องสมาธิอ่านไม่เข้าใจอาจจะต้องอาศัยความพยายามมากเป็นพิเศษในช่วงต้นเดือนค่ะ สรุปครึ่งแรกของเดือนพฤษภาคมสำหรับชาวราศีเมถุนเป็นช่วงที่การเงินคุณเด่นขึ้น การงานมีมุมเติบโตเป็นช่วงที่งานค่อนข้างแน่น ต้องระวังดูแลสุขภาพให้ดีนะคะสำหรับชาวราศีเมถุน ยังไงก็อย่าทำงานจนหนักเกินไปค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวราศีเมถุนรับความเฮงความปังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่อง THE PAYAKORN เพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ